แล้วก็เพื่อนผู้ชวีวันสั่งเราไปศึกษางานนอกสถานที่แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนเลย
นี่ไงเพื่อนบ้านโนนกอกอ่ะเราเลื่อนหาในเฟซเราสามารถไปศึกษาหาความรู้ได้นะเพื่อน
โอ้น่าสนใจเพื่อน
เดี๋ยวนะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาในสถานที่นั้นมีอะไรให้เราศึกษาบ้างล่ะ
เราก็ยังไม่รู้เลยครับ เราต้องไปศึกษาดูงานเองเหรอครับ
ใช่ เราเคยเห็นนะในเฟซ เค้ามีการทอผ้าแล้วก็ย้อมสีผ้าด้วยนะ
โอ้น่าสนใจอ่ะ งั้นเราก็ไปกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะเดินทางไปศึกษาเรื่องภูมิปัญญาไทยที่บ้านโนนกอกกันนะคะ
ณ เวลานี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด ไป
ไปกันเลย
ไปกันเล ย ตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงที่บ้านนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
และคนในชุมชนส่วนใหญ่นะคะ จะทำการเกษตรกรรมทำนาเกษตรกรนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมด้านในกันเลย ไปหาองค์ความรู้ต่างๆกันเลยนะครับกลุ่มทอผ้าโบราณ
เราได้เข้ามาถึง
บ้านนนกอกนะครับ
เราไปชมด้านในกันเลยครับ
โคตรสวยอ่ะนี่ นี่ผมชอบสีนี้ว่ะ นี่อันนี้ละคร เส้นได้นี้เขาทำมาจากสีอะไรเหรอครับที่อยากรู้อ่ะ
ฟีน่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะที ถ้าทีอยากรู้เดี๋ยวฟีน่าจะพาไปศึกษาข้างในกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้กำลังเห็นเห็นอย่างนี้เนาะครับแม่ ตอนนี้
แม่กำลังทอผ้าจ้า
อันนี้เขาเขาเอิ้นว่าอย่างครับแม่อันนี้
อันนี้เป็นฟืมจ้า
ปื้ม
จ้า
เฮ็ดจากไม้อย่างเนาะครับแม่
จากไม้พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นเป็นไม้ย่าง
ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้เขาเอาไว้เฮ็ดหยังนี่ครับแม่
เป็นไม้ดู อันนี้ตักลายจ้ะคัดลายจากแม่ลายสู่ จากแม่ขิดสู่ลูกขิด เราจะเก็บลายตรงนั้นก่อน
อ๋อ แล้วมันสิออกมาเป็นลายแบบนี้บ่ครับแม่
จ้ะ จ้ะเขาต้องไปเก็บลายมาจากคุณเพราะว่าตัวมันแพ็คขึ้น มันกล่องคอม เป็นหัวใจรักเลยล่ะเขาจะลืมตัวนั้น ถ้าลืมตัวนั้นก็คือบ่เป็นลายเขาก็ต้องแก้ต้องรื้อๆออกหมด
ครับผม
จ้ะ
แม่สวัสดีครับ อันนี้ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนหยังเนาะครับเนี่ย
อันนี้ปั้นหลอดค่ะ
ปั้นหล่อ
ปั้นหลอดแล้วก็ไปทอด
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่ครับแม่
อันนี้กงค่ะ
กง
เขาไปเห็นอย่างครับผม
เอามาไว้แต่ใส่ได้นี่แหละใส่หน่อยใส่ได้
แล้ว ได้พวกนี้เฮ็ดเอาหยังมาเฮ็ดเป็นสีครับแม่
อันนี้เอาสายบัว
สายบัว สายบัวแดง เราสายบัวแดงนี่เราต้องได้เอามาตากแดด มาต้มให้มันออกมาเป็นสีบ่ครับ
ตากแดดก็ได้จะจะย้อมสดก็ได้
แต่ว่าอันตากแดดกับอันย้อมสดอันอันใดสีสิออกมางามกว่ากันครับ
ถ้าเราถ้าเราอั่นตากแดดมันก็สิสีมันก็สิเข้มกว่าความเข้มของมัน
นี่เอา
สวัสดีครับ
จ้า
ครับแม่
อันนี้คือขั้นตอนอหย่างนะจ๊ะ
ขั้นตอนต้ม ต้มน้ำสายสด
ให้มันเป็นสีแม่นบ่จ้ะ
แม่น
อันเราใช้เวลาต้มโดนบ่ครับแม่
ก็โดนอยู่ล่ะ
ผมเลยตาม
เพราะว่าจนเปื่อยพู้นล่ะลูก แต่ว่าอั่น
อืมครับ
ตามเขาพูด
เราย้อมน่ะก็ได้สีเงินเราย้อมครั้งสองก็ได้สีเทา
จ้ะ
แต่ว่ามาโคนจะได้เทาแก่
ครับผม
โตนะ
ถ้าแห้งโดนแห้งใดสีเทาแม่นบ่จ้ะ
แม่นเราต้มมันได้ได้สี เพราะว่าเราเปียงบัวเดะพวก
เป็นสีธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
แม่นน้ำต้มกับน้ำเปล่า
ครับ
ต้มกับน้ำเปล่าซื่อๆ
ครับขอบคุณครับครับแม่
ค่ะ ย้อมจะได้สีทอง มาโคนจะได้สีดำ
คุณยายจ๋าอันนี้ก็คือเป็นดอกบัวแดงที่นำมาตากแล้วจั่งไปต้มแม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้าดอกไว้ตากแห้งซะแล้วจั่งต้ม ต้มให้มันได้สี
ต้มแล้วก็สิได้สีธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
แม่นเอาต้มกับน้ำเปล่าซื่อๆก็มาย้อมย้อมแล้วก็ได้สีทองเรามาคนเราจะได้สีดำตัวนี้จะได้สีชมพูก่อนใส่น้ำมะนาว
เราดอกบัวนี้เราที่เรานำไปต้มนี่มันได้จักสีครับแม่
ได้หลายสีอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านเลาตอกเลาจะได้หลายสี
ครับ แต่ส่วนมากนี่สีใดงามสุดครับ
ก็งามซุสีเดะแล้วแต่คนมักแหมลูก
อ๋อแล้วแต่คนมักเนาะครับแม่ครับผม
แม่น
ขอบคุณครับ
จ้านั่นเด้มักมักไหว้ไว้มักไหว้
ครับสีอันสายมันเอาไปเฮ็ดเป็นสีใดเลยนะครับ
เออแม่นแม่
มันได้หลายสีอยู่ลูก
ทะเลเสาครับมันซ่อม
เดี๋ยวครับ
เอาถามตัว
อะไรครับ
เอาถามไปบ่เนี่ยเตรียม
ก่อน
วางเสียเด้อ
พร้อมหรือยังลูก
ครับ คุณยายครับอืมอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
ไปต้มแล้วย้อมเฮ็ดเป็นสีธรรม้ชาติ
โอ
ได้หลายสีอยู่แม่นบ่จ้ะ
ได้หลายสีอยู่
คันเราเอาไปต้มนี่มันสิได้ประมาณจักชั่วโมงครับแม่ ต้มออกมาเป็นสี
ก็สามสี่ชั่วโมงพู้นแหล้วนะ
โอ้แต่ว่าโดนเติบอยู่ตัวนี้
โดนเติบจนออกสีพู้นละ
ครับ
แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะ
นั่นละมัดละร้อยมัดละ
หนูเคยทำ
ตอนนี้ไล่ขอไล่หยังต้องหมดได้หรอ
นี่คือลายของพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะครับผม
ส่วนนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์จากการนำดอกบัวแดงธรรมชาติมาทำค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
มีคนหนึ่งมานี่ไล่ขอ
เนื้อผ้าคือแบบนุ่มมากนะครับ นิ่ม
ลายก็สวยด้วยนะคะ
ไล่ขอได้สวยนะ
ดูดิลายโคตรสวยอะ
ได้ครับ สี่ร้อยห้าสิบ
นี่คือลายขอพระราชทานสวยๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ
ใกล้ใกล้ที่มอง
อุ้ย วันนี้นะครับเรามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อยู่ที่บ้านนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
และเราได้เรียนรู้กับองค์ประกอบต่างๆ เช่น การทำสีผ้า การทอผ้า และอีกหลาย ๆ อย่างครับ
ส่วนของเรานะคะ เราได้สีธรรมชาติมาจากดอกบัวแดงนะคะ เราได้องค์ความรู้มากมาย เกี่ยวกับสายบัว ดอกบัว และสีธรรมชาติของดอกบัวนะคะ
พวกเรา นักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งอุดรธานี ขอจบการศึกษานอกสถานที่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
เย้จบ